Hey you nuklengton ช่วงนี้เจ๊ใหญ่อารมณ์ปั่นป่วน เดี๋ยวดีเดี๋ยวให้หงุดหงิดง่ายแอดเองก็จับทางบ่ค่อยได้ก็เลยว่าพาเพิ่นมาที่ Gohobi sushi มาหาจวดของแซ่บๆสะก่อนเพื่อจะได้อารมณ์ดีขึ้น ราคาบุฟเฟ่ก็มี สามแสนสี่สิบสองพัน และ สี่แสนห้าสิบพัน บ่ได้มาโดนโดนราคาก็ปรับขึ้นหลายเติบอยู่ได้ละเบิงเมนูที่สั่งมา เริ่มแรกแม่นซุปมิโซะยำปูม้า กุ้งดองและปลาแซลมอนดองซูชิไข่ปลาแซลมอน มันปูและหอยเซลล์ย่างเนยปลาแซลมอนทอดซีสซาซิมิรวมมิตรแล้วก็ต่อด้วยกุ้งเผา หอยนางรมทรงเครื่องซูชิตับห่านและเนื้องัวซาซิมิหอยนางรมสลัดแซลมอนซูชิหน้าแซลมอน อาหารทั้งหมดที่เว้ามาเนี่ย แม่นจัดอยู่ในคอร์ส สี่แสนห้าสิบพัน เด้อแต่ก็ยังมีอีกหลายเมนูที่ว่าพวกเฮาบ่ได้สั่งมา เพราะคลิปนี้มากินเองจ่ายเองบ่ได้มีสปอนเซอร์ ก็เลยสั่งแต่เฉพาะเมนูที่อยากกินเท่านั้น เสียเงินกินแล้วก็อยากได้คลิปแซ่บๆมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันสนะก็ถือว่าต่างมาอัปเดตราคาเลย กินเองจ่ายเอง รีวิวเองนักเลงพอ แต่ก็เว้าได้ว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอยู่ใดเพราะว่าเจ๊ใหญ่บ่จมบ่ปากจ้าคำได้กินของแซ่บๆแล้วจวดเอาจวดเอา จากที่หงุดหงิดอารมณ์เสียก็กลายเป็นอารมณ์ดีเอาซื่อๆทุกคนเอ้ยเว้ามาแล้วก็สงสัยอยู่ใดผู้หญิงนี่เป็นคือกันเบิดทุกคนบ่น้อมีแฟนไผเป็นแบบนี้แน่ขอเสียงแน่เด้อส่วนว่าเจ๊ใหญ่นี่แอดขอบอกเลยว่าเป็นทุกเดือน แล้วเวลาที่เพื่อนเป็นแบบนี้นี่นะขันมือใดบ่อยากของหวานก็แม่นต้องหากินแนวแซ่บๆโลดขัดใจก็บ่ได้อีกก็หนนะถ้าว่าบ่ให้กินนี่ว้ายฟาดงวงฟาดงาพิษตับพิษใจเพิ่นลอดละความมาเพิ่นอยากกินหนนะห่านอยู่ไกลส่ำใดก็ยาลึกส่ำใดก็ยาก็ม่นไปซอกไปขอแต่ว่าได้กินบุกน้ำลุยไฟกับบ่หวันว่าซั่นเด้คันแฟนไผเป็นแบบนี้ลองพามาห้าน Gohobi sushi เบิ่งเด้อบางเทื่อจะอารมณ์ดีขึ้นคือกันกับเจ๊ใหญ่ในตอนนี้ เฮ้อคักสุด